เอาบอกกันอีกทีแล้วกันแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ TEMU ของจีนที่เข้ามาตีตลาดไทยรวมถึงตลาดอื่นทั่วโลกนะฮะบอกว่ากังวลไหมที่จะเงินเนี่ยจะถูกส่งกลับไปจีนไม่มีการจ่ายภาษีให้คนไทยท่านนายกตอบแบบนี้นะเมื่อถามว่าจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรที่ไม่ให้การตีตลาดบ้านเราท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าแน่นอนถ้าเกิดมาทำการค้าบ้านเราก็ต้องเสียภาษีของเราตรงนี้ยึดกฎหมายเป็นหลักเมื่อถามย้ำว่าต้องให้เขาเสียภาษีใช่หรือเปล่า ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับต้องเสียภาษีนะเมื่อถามต่อว่าตอนนี้ได้มีการตรวจสอบแพลตฟอร์มดังกล่าวแล้วหรือยังท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็มีการตรวจสอบโดยได้สั่งการไปที่ DE และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็กรมสรรพากรด้วยนะฮะเรื่องนี้มีการพูดคุยกันตลอดเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างเรื่องของสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน 1,500 บาท
ค่ะ
ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะ SME ของเราเป็นภาคส่วนที่เปราะบางเราเองก็ต้องช่วยกันปกป้องนะฮะทีนี้ถามว่าหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับท่านจะทำยังไง
อืม
ท่านตอบยังไงไปฟังฮะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบก็ได้กำชับไปที่กรมสรรพากรแล้วแล้วก็ส่งดีแล้วนะครับเพราะตอนนี้
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมีสูงมากนะเพราะฉะนั้นเราเองเราต้องเตรียมการให้ทัน
มาตีตลาด
แน่นอนถ้าเกิดมาทำการค้าเราก็ต้องเสียภาษีที่เรานะครับตรงนี้ต้องยึดหลักกฎหมายเป็นหลักนะครับ
แบบนี้จะต้องดูให้เขาเสียภาษี
เอาแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้วครับตรงนี้มีครับก็สั่งการไปที่ดีแล้วก็ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสรรพากรด้วยครับ ได้มีการพูดคุยกันตลอดเรื่องนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วเรื่องอย่างเช่นเรื่องแวตที่บอก 1,500 บาทก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่า SME เราเป็นภาคส่วนที่เปราะบาง นะครับเราเองเราต้องช่วย protect คำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วครับว่ารัฐบาลนี้ไม่มีการอดทนเรื่องนี้เลยนะครับถ้ามีการพิสูจน์ทราบได้แต่เราต้องความเป็นธรรมของราชการด้วยนะแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างขั้นเด็ด
อืม
ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะถ้าหากว่าพบข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องโดนแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้นะคะมันกระทบเศรษฐกิจไทยภาพรวมและเป็นวงกว้างนะคะทั้งในมุมของผู้ประกอบการเองทีมข่าวของเราเลยพูดคุยกับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะอย่างคุณเกรียงไกรเทียนุกูลนะคะท่านให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้แบบนี้บอกว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนต้องเอาจริงเอาจังนะคะและสินค้าเนี่ยที่ท่วมสินค้าที่ท่วมคือเหมือนสินค้าของจีนมันทะลักเข้าไทยอะค่ะมันท่วมกลับมาเหมือนน้ำท่วมใหญ่มันอยู่ที่แต่ละประเทศจะสร้างเขื่อนป้องกันได้แค่ไหนยิ่งแข็งแรงหรือว่าสูงเท่าไหร่น้ำก็เข้าได้น้อยถ้าประตูเราเฝ้าดีไม่ใครเข้าคนก็เข้าไม่ได้ แล้วก็มองความจริงของประเทศไทยค่ะ มาตรการส่วนนี้เรายังไม่แข็งแรงและก็ยังหละหลวมนะ สุดท้ายสินค้าจึงเข้าไทยทุกทาง ทั้งทางอากาศ ทางออนไลน์ ทางบก มีเข้าต้องถูกต้อง ทั้งผิดกฎหมายก็คือมาตามแนวชายแดน ทางน้ำก็มีทั้งถูกต้องและก็หนีภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นการนำเข้าต้องมีการดูแลมาตรฐานเอาจริงเอาจังตอนนี้บ้านเราอย่างอินโดนีเซียเนี่ยข้างบ้านนะคะ เขาใช้มาตรการคือการขึ้นภาษีไปเลย ส่วนข้อเสนอสำหรับประเทศไทยคือต้องยกระดับมาตรการให้มากกว่าที่เป็นอยู่ คือต้องอุดรูรั่วให้มันได้ค่ะทำยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นสกัดสินค้าที่จงใจเลี่ยงศุลกากร 2. เฝ้าระวังสินค้าที่เข้ามามากผิดปกติ 3. มาตรการตอบโต้การอุดหนุนค่ะ อันนี้จะเป็นมาตรการทางการค้าที่ประเทศผู้นำเขาใช้นะคะ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศของเขาให้ไม่ได้รับความเสียหาย นอกจากนั้นคุณเกรียงไกรเองยังบอกอีกว่า สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้คือ มีสินค้าที่ลักลอบนำเข้า
อืม
ลักษณะเป็นการเหมาตู้แล้วไม่ได้ตรวจ พวกนี้ก็ยัดเอาของผิดกฎหมายแทรกเข้ามาด้วย เป็นของไม่ได้มาตรฐานค่ะ น่ากลัวว่าจะกระจายไปตามท้องตลาด และเป็นอันตรายสำหรับผู้บริโภค พร้อมๆกับผู้ประกอบการคนตัวเล็กอย่าง
อา
SME ไทย
ครับ
ก็จะเจ๊งไปด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าเข้ามาถูกกฎหมายเนี่ย มันจะมีมอกถ้าเป็นสินค้า
มันจะเข้าไม่ได้
นะสินค้าไฟฟ้าเอาเข้ามาได้แต่ไม่ให้ขายตีกลับ
ค่ะ อ่า อืมอืม
แต่ถ้าเกิดลักลอบมามองไม่เห็น
ไม่รู้เลย
มันก็แผ่ไปตามตลาดทั่วไปหมดเหล่านี้เป็นภัย
อืม
ทางเศรษฐกิจที่สำคัญผมว่าเราถึงเวลาที่ต้องมานั่งเอาจริงเอาจังนะครับอย่าล้อเล่นผมบอกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
คุณนรินทร์ครับ ไม่ได้ขู่ ผมพูดไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่าปีที่แล้ว22อุตสาหกรรมได้รับผลกระทบ ปีนี้ถ้าไม่ทำอะไร30กว่ากลุ่มอุตสาหกรรมแล้ว SME ของเราจะต้องปิดธุรกิจ ตัวเลขมันออกมาแม่น มากเลยก็คือ6เดือนที่ตะกี้ได้เรียนไปนะครับปิดไป667ในแค่ครึ่งปี
อืม อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมในมุมมองของผู้ประกอบการภาคเอกชนอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้ว
ฝากไปถึงรัฐบาลด้วย ทุกฝ่ายทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องเอาจริงเอาจังนะคะ ไม่เช่นนั้นโอ้โหผู้ประกอบการคนตัวเล็กบ้านเราตายเรียบค่ะแล้วที่สำคัญในมุมผู้บริโภคเองหลายคนบอกว่าก็ได้ซื้อสินค้าราคาถูกจากจีนไงหรือจากต่างชาติไงแต่อย่าลืมนะคะ
อืม นั่นแหละ อืม
คุณภาพบางทีอันตรายถึงชีวิตโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า
อุ๊ย เออ
ใช้ช้าอยู่ระเบิด
มาตรฐานมีเปล่า
ใช้ช้าอยู่ไฟไหม้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไปด้วยค่ะในการซื้อสินค้าในโลกออนไลน์ค่ะ
ครับ